สวัสดีค่ะ ISUZU Dmax 4 ประตูนะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่าน รถกระบะปี 04 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ ไมล์น้อยค่ะ คันนี้ 4 ประตูมาพร้อมกับหลังคาแคริบอยนะคะ รถเดิมไม่มีชนค่ะ เครื่องดีขับดีช่วงล่างแน่นสีสวยนะคะ ขายเงินสดราคา 185,000 บาท เล่มเอกสารชุดโอนมีให้แบบครบๆค่ะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ คุ้มๆนะคะ สีสันโดยรวมก็ดูดีค่ะ ยังเงาทั่วทั้งคันนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกนี้มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กุญแจรีโมทด้วยค่ะ ภายในยังสวยนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนั่งสบายค่ะทุกท่านยังเดิมๆอยู่นะคะ ซื้อไปก็ไปใช้งานกันได้ปกติค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้น้ำมันดีเซล เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ เจ้าของต้องการขายเงินสดนะคะ ราคา 185,000 บาท สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่แถววิภาวดีค่ะ กรุงเทพนะคะ ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ